คือเป้เนี่ย มา มาเหมือนกับลักษณะว่าหลอกผู้ชายฝรั่งอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็เหมือนกับว่าพอเป้อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็ทิ้งฝรั่งโอ้ my god ขอเว้าเป็นภาษาลาวหน่อยเด้อคือว่า บ่มีผู้ใดอยากล้มเหลวในชีวิตดอกเออคือ คืออยากสิบอกว่าถ้ามาแล้วบ่มีความสุขก็บ่บ่ฮู้สิสิอยู่ไปเฮ็ดหยังนึกออกบ่คนบางคนได้แต่ฟังได้แต่มโนได้แต่เว้าได้แต่ฝรั่งดีจังซั่นจังซี้คือเป็นหยังบ่คิดว่าคนคนหนึ่งแต่งงานมานี่มันมันมันก็บ่ได้อยากสิล้มเหลวนึกออกบ่แบบเออในเมื่อมันอยู่นำกันบ่ได้เพื่ออิหยังสิทนอยู่นำกันการที่เลิกกันหรือว่าจั่งซี้ก็คือเฮาได้คุยกันแล้วเฮาได้ได้ คุยดีกันแล้วคุยร้ายกันแล้วมันบ่ได้มีอิหยังดีขึ้นมานะได้อยู่แล้วแล้วได้วีซ่าแล้วได้พาสแล้วอยู่เองได้แล้วเอ่อแล้วก็เลิกกับสามีเพราะว่าตัวเองอยู่เยอรมันได้แล้วปัดโธ่ก็คือบ่จังคิดว่าถ้าเป็นเพิ่นถ้าเป็นตัวเองนั่นสิคิดจั่งใดผู้ใดอยากสิมาอยู่โตคนเดียวผู้ใดอยากสิมีชีวิตอยู่ผู้เดียวผู้ใดอยากสิแต่งงานแล้วอยากหย่าแม่นบ่เออเว้าแล้วโมโหขอจมแหน่เด้อ มื้อนี้คือแบบเออแนบ สวัสดีค่ะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป้จะมาพูดถึงสองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องทำไมเป้ถึง เลือกที่จะทำ YouTube แล้วก็เลือกที่จะมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆนานาให้เพื่อนๆฟังนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ เป้จะมาพูดถึงว่าทำไมเป้หย่ากับสามีแล้วทำไมเป้ไม่กลับไปอยู่ที่เมืองไทยทำไมถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ติดตามคลิปเป้อยู่นะใครที่ได้รับชมคลิปเป้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป้หรือว่ากดกระดิ่งนะคะเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิป ต่างๆที่เป้ลงคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงก่อนนะว่าสำหรับจุดประสงค์ที่เป้มาทำคลิปวิดีโอหรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ต่างๆนานาให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเออคือเป้มีจุดประสงค์ที่ว่าเป้อยากแชร์ในสิ่งที่เป้เจอหรือว่าในสิ่งที่เป้ทำแล้วผ่านมาก่อนหรือว่าในสิ่งที่เป้
กันเลยค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็เป้ได้ทำอะไรบ้างแล้วก็อยากจะแชร์เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะหรือว่าคนที่รับชมคลิปของเป้อยู่คือเป้เข้าใจคือแรกๆเลยเนี่ยก็คือเป้เป็นคนชอบถ่ายวิดีโออยู่แล้วแล้วก็ คือปกติก็จะถ่ายไปกินไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นก็คือจะถ่ายวิดีโอเล่นๆแต่ก็คือมีความคิดที่ว่าเอ้ยลองมาอัดคลิปแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่ติดตามชมคลิปอยู่เนี่ยได้รู้ดีกว่าไหมเพราะว่ายึดถึงตัวเองเป็นหลัก คือเมื่อก่อนสมมติว่าจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ยเป้ก็จะเลือกที่จะเข้าไปดูใน YouTube เออเป้ก็เลยมีความคิดที่ว่า เป้ลองลองอัดคลิปแล้วก็มาแชร์เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนหรือว่าให้กับคนที่ไม่รู้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะเผื่อจะได้เป็นแนวทางในในการดำเนินชีวิตต่อไปหรือว่าเผื่อจะได้เป็นแนวทางของ คนที่กำลังทำสิ่งนั้นๆอย่างเช่นเป้มาแชร์เรื่องประสบการณ์การทำใบขับขี่ทำพาสเยอรมันหรือว่าการสอบ เอ หนึ่ง หรือว่าการแต่งงานที่เดนมาร์กคือเป้อยากจะบอกว่าหลายๆคลิปนะคะก็มันมีความเห็นสอง สองความเห็นแหละมีคนที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยหรือว่าคนชอบหรือไม่ชอบตรงนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญของเป้เนาะก็คือว่า จุดประสงค์หลักๆของเป้ที่ออกมาทำคลิปหรือว่าที่มาอัดคลิปให้เพื่อนๆชมเนี่ยก็คือเป้อยากจะแชร์แล้วเป้ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนหรือว่าคนที่รับชมคลิปเป้ไม่มากก็น้อยนะคะก็ทำไมเป้ถึง เลิกกับสามีแล้วแล้วทำไมเป้ยังเลือกใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็อยากจะบอกว่าการทำงานที่นี่นะคะคือเอาหลักๆเลยอะ การทำงานที่นี่มันดีนะเออแต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ที่ต่างประเทศหรือว่าที่เยอรมันตัวเป้เป้อยู่เยอรมันนะคะก็คือถามว่าการใช้ชีวิตมันยากไหมแรกๆค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าด้วยภาษาด้วยธรรมเนียมวัฒนธรรมหรืออะไรหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกับที่เมืองไทยแล้วก็เรื่องอาหารมันก็ไม่เหมือนกับที่เมืองไทยนะคะก็แต่ว่า อยู่ไปเรื่อยๆมันก็ชินนะคะอยู่ไปเรื่อยๆมันก็ชินเราก็ทำนู่นนี่นั่นได้แล้วก็ อยู่ไปเรื่อยๆภาษาเราก็เริ่มสื่อสารกับชาวบ้านชาวเมืองเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมีเพื่อนเออ มันเป็นจุดที่ทำให้เป้ยังอยากอยู่ที่นี่แล้วก็ ตอนแรกๆถ้าใครได้ชมคลิปเป้แรกๆนะคะเป้พูดได้เต็มปากเลยว่าเป้ไม่ได้อยากมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้อยากมาอยู่เยอรมันแต่ในเมื่อเราตัดสินใจมาแล้วหลายๆคนที่มารับชมคลิปแล้วก็มาเห็นคลิปก็มีทั้งคอมเมนต์ดีแล้วก็ไม่ดีนะเออหลายๆคนเขาก็ถามว่าเอาไม่อยากอยู่แล้วอยู่ทำไมนู่นนี่นั่นเป้ก็อยากจะบอกว่าคนเราขึ้นหลังเสือแล้วก็ไม่อยากลงหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่อยากลงมันลงไม่ได้คือกลับไทยเนี่ยหนึ่งไหนจะต้องไปหางานใหม่ไหนจะต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ไหนจะ ทำงานอย่างตัวเป้เป้วุฒิปวชไปสมัครงานตอนนี้ก็ยากแล้วแล้วเป้เคยทำงานโตโยต้ามาอย่างเงี้ยคือกลับไปเด็กรุ่นใหม่ๆเขาก็มาเซลล์รุ่นใหม่ๆก็เยอะคือแล้วอีกอย่างซีรีส์รถหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันเยอะขึ้นมันมากขึ้นแล้ว อยู่ที่เมืองไทยพูดตรงๆนะมันหากินยากกว่าอยู่ที่นี่อืมอยู่ที่นี่งานอะไรมันก็เป็นเงินไปหมดหมายถึงว่า อย่างขนาดทำความสะอาดล้างจานอะไรก็แล้วแต่คือทำเขานับเป็นชั่วโมงมันมัน รายได้มันดีกว่าเมืองไทยอ่ะเออเอาเอาจริงๆแล้วเอาแบบจุดประสงค์หลักๆแล้วอะนะแล้วก็เราอยู่ที่นี่แล้วเรามีงานที่นี่ทำแล้วแล้วจะให้ move กลับไปอยู่เมืองไทยเราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างคือซึ่งเป้มองว่ามันอาจจะช้าเกินไปอีกอย่างอายุเราก็เยอะแล้วเออสามสิบกว่าสามสิบห้าแล้วเนาะมันก็แบบจะให้ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องนี่เป็นเหตุผลที่เป้ไม่กลับไปอยู่ที่เมืองไทยนะคะแต่ว่าอนาคตบั้นปลายชีวิตอาจจะกลับหรือไม่กลับมันก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเออแล้วก็ คำพูดพวกนี้หรือว่าความคิดของเป้ตรงนี้มันมีคนมาคอมเมนต์แล้วก็แช่งเป้หาว่าเป้เนี่ย ลืมบ้านเกิดนู่นนี่นั่นขอให้ ด่าแบบหยาบๆเลยนะขอให้ชิบหายอย่างนู้นอย่างนี้คือถามเราเหวจะมาแช่งเป้ทำไมเออก็ความคิดเป้มันเป็นแบบนี้แล้วคือเป้ไม่ได้ลืมบ้านเกิดนะพ่อแม่เป้ก็อยู่ที่นู่นโซวิโซยังไงเป้ก็ต้องกลับยังไงเป้ก็ต้องกลับไปไม่ไปเที่ยวไปอยู่ไปอะไรมันยังไงเป้ก็ต้องกลับ และอีกอย่างตายไปสมมติว่าเป้ตายไปเป้ก็คงไม่ไม่ให้เขาฝังอยู่ที่เยอรมันหรอกเออเอาจริงๆแล้วอะนะก็บางทีบางทีคนเราเนี่ยถ้าเกิดความคิดเห็นมันไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องสาปแช่งกันขนาดนั้นก็ได้เนาะก็ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านหรือว่าไม่ต้องดูแล้วถ้าเกิดว่าดูก็โอเคมันมีชอบหรือไม่ชอบมันประมาณอยู่แล้วว่าคนชอบแล้วก็คนไม่ชอบนะคะแต่ว่าบางทีอะถ้าเกิดว่าการที่ เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเราแค่ออกมาแชร์ประสบการณ์นู่นนี่นั่นเออเราเราแค่ออกความคิดของเราแล้วมาด่ามาสาปแช่งมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะก็อยากจะฝากไว้เนาะสำหรับคลิปนี้เป้ก็ไม่ได้มาว่านะเพราะว่าเป้ก็ทำใจไว้แหละว่า มาทำ YouTube หรือว่ามาอัดคลิปอัดวิดีโอลงโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีคนเห็นต่างคิดต่างอยู่แล้วตรงนี้เป้ก็ทำใจแต่ว่าในในบางคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็แรงเกินเนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปมีปัญหากันแล้วก็แล้วก็เราก็ไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้ใครก็ไม่สมควรที่จะมาด่ากันขนาดนั้นนะคะก็สำหรับ คนที่ ถามเป้นะคะว่าในคลิป วิดีโอที่เป้ทำคลิปวิดีโอหย่าสามีไปเนาะคนก็มาคอมเมนต์ส่วนมากจะเป็นการให้กำลังใจเป้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจหรือว่าคำชื่นชมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่มันก็มีคนเห็นต่างที่ว่าเออมาคอมเมนต์ว่าเออเป้เนี่ยฟ้องหย่าสามีเพราะเป้อยู่ที่นี่ได้แล้วหลอกหลอกฝรั่งหลอกจนได้วีซ่าหลอกจนได้พาสแล้วก็ทิ้ง คืออยากจะบอกว่าคนทุกคนอ่ะไม่มีใครอยากล้มเหลวในชีวิตนะคะแล้วเป้ก็ไม่ได้อยากที่จะเอาเรื่องเก่าๆหรือเรื่องเดิมๆหรือเรื่องปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวเป้มาแชร์ให้ใครฟังเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามานั่งพูดคือคนเราเนี่ยมุมมองเป้นะเป้ออกมาทำคลิปจุดประสงค์ของเป้ก็คือ เป้อยากจะมาแชร์ในสิ่งที่คนไม่รู้หรือว่าสิ่งที่เป้ทำแล้วเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับคนที่ไม่รู้เท่านั้นเออเผื่ออย่างอย่างบางคนเขาไม่รู้จะทำอะไรยังไงแบบไหนเขาก็อาจจะเข้ามา search หาใน Google หรือใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเจอนี่คือจุดประสงค์ของเป้นะคะคือเป้อยากจะมาแชร์สิ่งที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็สิ่งที่ดีๆสิ่งที่คนอื่นอาจจะยังไม่รู้เป้มาแชร์ให้ฟังแต่จะให้เป้เอาเรื่องเก่าๆหรือเรื่องปัญหาเป็นเพราะอะไรที่เลิกกับสามีเป็นเพราะอะไร นู่นนี่นั่นคือ เป้มองว่ามันผิดวัตถุประสงค์ของเป้เนาะเออเป้ก็เลยไม่ไม่เอามานั่งพูดและอีกอย่างนะคะเป้อยากจะบอกกับทุกๆคนหรือว่าคนที่รับชมคลิปนะคะว่าเพราะอะไรทำไมเป้ถึง เลิกกับสามีคือเป้อยากจะบอกว่าคนเราอ่ะมันไม่มีใครอยากจะล้มเหลวในชีวิตคู่ไม่มีใครอยากจะอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครอยากจะมาดิ้นรนจนตอกอยู่ที่ต่างแดนแบบนี้นะคะแต่ในเมื่อบางทีอ่ะชีวิตคู่มันก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไปอย่างตัวเป้เนี่ยตอนแรกๆราบรื่นมากพอหลังๆมันไม่ใช่แต่เราได้มีการคุยกันแล้วตกลงกันแล้วคุยกันแล้วปรับเข้าหากันแล้วแต่ในเมื่อมันยังเป็นไปไม่ได้ยังไปด้วยกันไม่ได้หรือมันมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่จริงๆแล้วเป้ก็ไม่อยากจะเอามานั่งพูดเนาะแล้ว มันก็เกิดความที่ว่าเออเราอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ก็เท่านั้นเองส่วนปัญหาลึกซึ้งลึกๆยังไงเนี่ยก็คือเป้ไม่อยากเอามานั่งเล่าให้ใครฟังพูดไปก็เหมือนอ่าสาวไส้ให้กากินนะคะแต่ถ้าถามว่าเป้ตัวเป้หลอกฝรั่งหรืออะไรไหมบอกได้เต็มปากเลยนะคะว่าเป้ไม่ได้หลอกใครไม่คิดจะอยากได้ของใครไม่คิดจะหลอกใครแล้วมันก็จะมีประมาณว่าอ่ามาคอมเมนต์นะประมาณว่าแบบ เออประมาณว่าหญิงยโสทำไมเลิกกับสามีแล้วถึงไม่เอา สมบัติทำไมถึงไม่เอาค่าเลี้ยงดูนู่นนี่นั่น นี่แหละเป็นจุดที่เป้ก็อยากจะพูดถึงอีกจุดหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนที่ที่ทำคลิปหย่าเนี่ยเป้ไม่ได้พูดถึง คือเป้จะบอกว่าแต่ละคู่นะคนที่แต่งงานกับชาวเยอรมันหรือว่าแต่งงานกับชาวต่างชาติประเทศไหนก็แล้วแต่เงื่อนไขมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเงื่อนไขอย่างที่เมืองไทยเนี่ยคือไม่พอใจแต่งงานกันไม่พอใจจูงมือกันไปเซ็นใบหย่าที่เขตหรืออำเภอก็คือจบแต่ที่เยอรมันมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายหมดเลย มีคนถามมาเหมือนกันว่าค่าใช้จ่ายอะไรบอกได้เลยค่ะทั้งค่าศาลค่าทนายคือคุณต้องจ่ายนะแล้วคำถามว่าทำไมถึงไม่เอาสมบัติถึงไม่เอา ค่าเลี้ยงดูถึงไม่เอาอะไรกับสามีบอกอยากจะพูดเหมือนกันค่ะว่าแต่ละคู่เนี่ยเขามีข้อตกลงหรือว่าเงื่อนไขไม่เหมือนกันอย่างคู่เป้เนี่ยคือตั้งแต่แรกเราได้เซ็นใบหรือว่าเซ็นเอกสารกันไว้แล้วซึ่ง เราไม่เอาสมบัติของกันและกันแล้วมันก็จะมีเหตุผลลึกๆส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรซึ่งถ้าเราฟ้องร้องกันไปเยอะแยะมากมายมันก็ไม่จบไม่สิ้นแล้วค่าใช้จ่ายเราก็เปลืองเออไม่ใช่ว่าเราเปลืองคนเดียวทางนู้นก็เปลืองเราก็เปลือง สู้ให้มันจบๆไปให้มัน เลิกเลิกกันไปจบๆกันไปต่างคนต่างประหยัดก็คือจบเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอย่างที่บอกค่ะเยอรมันมันไม่เหมือนประเทศอื่นเยอรมันเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะแบบเออต่างนะหลายๆอย่างเออนั่นแหละแต่ว่าในยุโรปคือเป้ไม่รู้เพราะเป้ไม่เคยไปประเทศอื่นเลยนอกจาก เยอรมันเนาะหมายถึงว่าไปใช้ชีวิตกับประเทศกับชาวต่างชาติประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป้แต่งงานที่นี่ที่แรกแล้วก็ไม่เคยแต่งงานกับผู้ชายคนไหนเลยซึ่งเป้ก็ประสบการณ์น้อยมากแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะคนเราเนี่ยคืออยู่แล้วทนอยู่แล้วต้องทน ให้มัน ไม่มีความสุขก็ไม่รู้จะทนไปทำไมนี่คือสิ่งที่เป้ก็ไม่เคยจะเอามานั่งพูดถึงแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันจบไปแล้วเนาะแล้วอีกอย่างมันไม่ได้มีประโยชน์กับ คนที่ชมคลิปเลยหมายถึงว่าปัญหาส่วนตัวของเป้เนี่ยมันมันมันไม่ได้มี ส่วนได้ส่วนเสียกับคนที่ชมคลิปเนาะอย่างเรามาแชร์ประสบการณ์คนที่ชมก็ยังจะได้ความรู้ได้เออได้แนวทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป้เอาเรื่องครอบครัวหรือว่าเรื่องที่ว่าเป้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่าไม่ เรื่องชีวิตล้มเหลวมานั่งพูดก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมพูดไปมันก็เหมือนตอกย้ำตัวเป้เองนะคะก็คือเราพลาดแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็ไม่อยากจะเอามานั่งพูดให้มันซ้ำๆๆเข้าสมองเพราะว่าอยากจะลืมๆไปอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตเราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ชีวิตเรา บางคนบอกว่าเป้เนี่ยเลิกเพราะว่าอยากจะหาสามีใหม่ให้เป้มุ่งหน้าหาหาสามีใหม่ไม่ยอมทนกับสามีเก่า ขอโทษนะคะคือตัวเป้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะวิ่งหาใครนะอืมทุกวันนี้อยู่ตัวคนเดียวเป้ก็อยู่ได้แล้วก็คนเราเนี่ยอนาคตเราไม่รู้แต่ว่าปัจจุบันยังไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนี้เลยนะคะคือคนเราเนี่ย บางทีอะความคิดของคนก็ไม่เหมือนกันแต่เป้อยากจะบอกว่าตัวเป้เป้ไม่เคยต้องการอยากได้อะไรจากใครไม่ว่าเป้จะมีเคยมีแฟนไทยหรือแฟนฝรั่งหรืออะไรก็แล้วแต่ เป้ไม่ได้อยากจะ คือเป้ไม่อยากได้สมบัติอะไรใครทั้งนั้นเป้เป้คิดว่าคนเราถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าไม่ได้รักกันก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันจบและให้เป้วิ่งตามหา อ่าเขาเรียกว่าอะไรคนรวยหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่หลายๆคอมเมนต์มาคอมเมนต์คือเป้ไม่ต้องวิ่งก็ได้ค่ะทุกวันนี้เป้ก็ภูมิใจหรือว่าพอใจในสิ่งที่เป้มีแล้วไม่รวยนะแต่เป้ก็พอใจในจุดจุดที่เป้อยู่นะจุดตรงนี้จุดยืนของเป้เป้ก็มีจุดยืนเป้ก็มีศักดิ์ศรีของตัวเป้ แต่อนาคตถ้าเป้จะไปเจอใครมันก็อีกเรื่องนึงอันนั้นเป้ตอบไม่ได้แต่ถ้าจะให้บอกว่าเป้เลิกกับสามีคนนี้แล้วเพราะว่าเป้จะไปวิ่งหาสามีรวยๆคนใหม่บอกได้เลยว่าไม่ใช่ค่ะอืมเนาะบางทีเนี่ยเป้ก็เข้าใจการคอมเมนต์ของแต่ละคอมเมนต์เนี่ยมันบางทีมันก็เซนซิทีฟนะแต่บางทีก็ไม่เข้าใจว่าคือแบบบางทีมาด่ามาแช่งหรือว่ามา มา คือออกความเห็นใน ในเหมือนกับเข้าข้างฝรั่งอ่ะคือ คือคนไทยด้วยกันนะแล้วทำไมถึงถึงคิดว่าจะต้องฝรั่งจะต้องถูกอ่ะเออนั่นแหละคือแต่ก็ช่างมันเนาะมันไม่ใช่จุดประสงค์ของเป้ที่ที่ จะมานั่งคิดหรือว่าจะมานั่งพูดเนาะแต่ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะเหตุผลของเป้ทำไมถึงไม่กลับเมืองไทยเหตุผลของเป้ทำไมถึงเลือกอยู่ที่เยอรมันทำไม เหตุผลของเป้ทำไมถึงไม่มาพูดว่าทำไมถึงเลิกกับสามีเออมันอย่างเป้ก็ให้เหตุผลไปหมดแล้วอะเนาะแล้วอีกอย่างการทำงานที่ที่เยอรมันนะบอกได้เลยว่าค่าเงินเขาดีแล้วงานเนี่ยมันก็คืองานเป็นระบบระเบียบงานก็คืองานเล่นก็คือเล่นคือเงินก็อาจจะไม่ได้เยอะเวอร์วังเมืองไทยคิดค่าแรงเป็นวันแต่ที่นี่คิดค่าแรงเป็นชั่วโมงแล้วเราก็ อยู่แบบ เรียบง่ายอะเออเอาจริงๆอยู่ต่างประเทศอะมันเรียบง่ายนะ ถ้าไม่ดิ้นรนนะคะถ้าไม่แบบไปเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างหรือว่าถ้าไม่ดิ้นรนอยากจะมีอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยเป้ว่าอยู่ที่เนี่ยสบายใจแล้วก็มีความสุขนะถึงจะอยู่ตัวคนเดียวถึงจะ อะไรแบบเนี้ยถึงจะลำบากหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ลำบากจนแบบ ลำบากมากจนจนทนอยู่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะคือเป้อยู่ตรงนี้อยู่แบบนี้ก็เก็บเงินไปก่อนนะคะก็เนี่ยเหตุผลที่เป้ยังไม่อยากกลับเมืองไทยเป้อยากเก็บเงินก่อนแล้วก็อยู่นี่ก็ใช้ชีวิตให้มันเป็นอิสระก่อนเพราะว่าอยู่นี่เราทำอะไรก็ได้ อยู่เมืองไทยเดี๋ยวก็สายตาคนนั้นมั่งคนนี้มั่งเดี๋ยวก็ทำอันนั้นก็ผิดอันนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ก็ไม่ดีอยู่ที่นี่อยากทำอะไรทำเลยค่ะคือใช้ชีวิตที่เมืองนอกไปบอกได้เลยว่าอยากทำอะไรทำไปเลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกำไรชีวิตจริงๆค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะมาบ่นให้เพื่อนๆฟังก็ไม่รู้จะบ่นทำไมอะเนาะเออก็มาบ่นเท่านี้เนาะสำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเป้จะมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆติดตามแล้วก็รับชมกันต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้เป้ขอตัวไปแล้วนะคะ